สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม VSK Studio วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stumble Guys มันคล้ายๆเกม Fall Guys นะ วันนี้เราอยู่กับ kiminonawa หรือ bankkung นั่นเองนะครับ มันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมกันเลย 797 79703 มาแล้วใช่ป่ะ โอเค ไปแล้วนะ เออ เน็ตเธอเล่นโหลดโคตรช้า มาละ แมปอะไรวะ ขอแมปดีๆหน่อยเลย เฮ้ยวะ แบบนี้นะ โคตรยากเลย แบบเนี้ย สเปนก็ราว โอ้ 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 กูโดน โอ้ กูโดนตบ โอ้ ปิว ปิว โอ้ย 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 เฮ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ย เฮ้ย รอดเฉย โอ้ย รอดอะไรเนี่ย เฮ้ย กูโดนตบร่วงเลย อื้อหือ ขอละ ขอพาไปก่อน อึ๊บ เฮ้ย ลูกบอล โอ้ โอ้โห เฮ้ย เออ ลูกบอลแม่งชนกู มาแล้วจ้า มาละ กูผ่านแล้ว เออ เอ้ย แบงค์หนึ่ง ไปไหนแบงค์ เอา โดนตบ โดนตบ โอ้ย ล่วง เฮ้ย ไปไหนวะ <laughs> หนักท้อง เฮ้ย ว่าไงเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย วินยังไงไม่ได้นะ เฮ้ย กูอยู่หลังมึงเนี่ย โอ้ย โอ้ แพ้ โอ้ มีโฆษณาด้วยนะเกมนี้ ใครสร้างห้องเนี่ย โอเค 72790 โอเค ตามที่แพ้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเล่นใหม่นะ แพ้เฉย มาแล้วขอแบบดีๆหน่อยดิ ขอแบบดีๆหน่อยโอ้แบบน้ำแข็งจบละ เอ้ยน้ำแข็งเล่นพอได้อยู่นะ อ่าอ่า อ่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนตบ เฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดดิเออใครมันชอบเบียดจังวะ อ๋ออ๋อกูติด แหม ก็บอกว่าผมไม่รู้ไง อุ้ยอุ้ย อุ้ยรอด เฮ้ยรอดเฉยรอดเฉย เฮ้ยรอด ก็รอดอะโอ้ยโดนตบ โอ้ เอากูล่วง โอเคโอ้ยโอ้ ดูมันดิมันชอบมันเบียดกันนะโอ้โหดูดิ เบียดกันที่แบบเลยว่าไงเพื่อน <laughs> อ้าวฟิว อ่านั่นนั่นนั่นถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงสวยเอ้ยโอ้แม่งกูสั่งมาถึงแล้วแม่งล่วงเฉยเลย แฟง ถึงละ ถึงละถึงละถึงละเอาเอา เอาโอ้ยอีกนิดเดียวเองถึงแล้วเนี่ย เออแม่งดูทำตัวดิ เออเออล่วง จะถึงอะไรนิดเดียวล่วงกัน แป๊บนึงซื้อ skin กัน เดี๋ยวเค มาละ26320 อ่า โอเคไปกันเลย ฮะ อ่า ได้ได้ ขอแบบดีๆหน่อยเถอะ โหแบบนี้ว่ะ แบบนี้ว่ะ อ๋อชุดสูทอะชุดสูทอะน้องๆ ตบโอ้ยโดนตบล่วง เฮ้ยว่าไงเพื่อนเราอยู่ข้างๆกันนะ โอ้กระเด็น อ่านนานโอ้ยโอ้โห ปิ้นเลย เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยรอด โอเคเพื่อนโอ้ยรอดเฉย จะถึงเส้นชัย เฮ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วฮึบเรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยครับ เย้ bankkung เข้าอะ แล้วก็จะไปเดี๋ยวเรียบร้อยครับ ไม่ไม่ เอออยู่คนละฟากกันเลย โอ้ยโอ้ยโควิด อ่า มาถึงก็สไลด์เลยอะเออ โอ้ยรอดโอ้ยรอดโอ้ยรอดอะไรครับรอดอะไรโอ้ล่วงโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยกูโดนตบรอดแล้วโอ้ยลูกบอลใครมันตบลูกบอลมาวะ อ่า ยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยนะตอนนี้ เอ้ยรอด รอดเว้ยรอดรอด รอดแล้วเว้ย เอ้ากูล่วงเอ้าโดนตบล่วงเลย เอ้าเอ้าเฮ้ยเข้าเส้นชัยสี่คนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย โคตรโนเนีย อ๋อ อะไรเฮ้ยอีกคนเดียวเองอีกคนเดียวก็จบละอะไรวะ เอ้ยยอ ไม่นะเรียบร้อย <laughs> แบงค์แบงค์หนึ่งแบงค์วันล่วงอะแบงค์วันล่วง เดี๋ยวกูจะลอง stream บ้างวะ ฉันจะเป็นราชาแห่งการเล่นเกมโนเนียให้ได้ อุ้ยโดนตบกระเด็นเลย เหลือแค่เข้าเส้นชัยคนเดียวอ่ะ อุ้ยรอด เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ ราชาบู ราชาบูเฮ้ยเฮ้ยหลบได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยมีคนอะชุดแดงนำ เออแพ้ ก็ สนุกดีนะเกมนี้ Stumble Guys นะครับ ถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ส่วนใครชอบ kiminonawa หรือ bankkung ก็ไป กด sub คลิปเขาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ